แพ้เราน่าสงสาร
อืม
ไม่มีหญ้าให้กินต้องกินมะม่วงออกร่อง
โอ้ยของอร่อยกินของอร่อยนะจ๊ะคุณชาย
อืม เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวกันลูก ดีขึ้นละ เดี๋ยว เดี๋ยวไปให้อากิกินบ้างนะลูกนะจนละครึ่ง
โอ้ยหิวเหรอเนี่ย
อืมหิว กินได้ตลอด
อร่อยไหมคะเอาข้าวเหนียวไหมไม่ข้าวเหนียวมูนนะ
มันมันเสียดายนะไม่ได้กินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวตามหลังไหมจ๊ะ
อืมอืม เอาอีกอ่ะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอาน้ำไหม
อืม
อืม
แพ้กินเจเหรอลูก
กินเจแพ้ เดี๋ยวก็ถึงเลี้ยงไง กินเจอัดก้มลงไม่ให้ถึงหน่อยสินะออกกำลังกายก็
น่าสงสารนะวันนั้นเห็นเขาร้องโอ้ยนะ
น่าสงสาร
พูดได้คงจะบอกว่าเป็นยังไง
อืมก็คงไม่ไหวนะอืมเดี๋ยวคุณตีมานั่นทีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงไอ้ตัวนั้นของเขากันนะเจ๊ เออโคกะกินน้ำมั่งลูกกินน้ำด้วยอย่ากินแต่กับเนี่ยกินแต่ของนะอย่าทำเป็นคอนอนนะ ขึ้นมากินน้ำ พอแล้ว
วันนี้นะครับนอกจากเราจะมาแข่งยิงธนูแล้วเราก็ยังมารับสมาชิกใหม่นะครับนี่ก็คือเจ้าบ่าวของยูกินะครับแม่ยูกิแห่งสนามธนูระยองอ่าเขามีชื่อที่พวกเราตั้งให้เขาว่า โคกินะครับ อ่าเดี๋ยว แม่แม่บุญธรรมของโคกิก็มาแล้วนี่โคกิก็เป็นแพะหนุ่มนะครับเอ่อแบบผิวสองสีนะ อายุปีกว่านี่พร้อมผสมพันธุ์เต็มที่แล้วตกลงตัวนี้อ่านี่คุณแม่บุญธรรมของโคกินะครับนี่ชื่ออะไรนะ
โคกา
โคกะเอาตั้งชื่อผิดเรียกผิดโคกะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็กำลังจะเอาโคกะกลับไปอยู่ที่สนามยิงธนูระยองนะฮะไปสมรสกับเจ้ายูกินะโคกะ ยูยู
เดี๋ยว
นี่ป้าจุ๋มมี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 แพะตัวใหม่
มันกินผมเขา
อ่านี่ตัวผู้ชื่อโคกะเป็นแฟนกับยูกิ
ไม่ใช่หัว
ใช่สาหร่ายนะ
ไม่ใช่อะไร อืม อืมเดี๋ยวนี้ฮะเข้าไปเอาเองเลยนะ ตั้งป้อนเลยนะเกะ เออวันนี้ไอ
ไอ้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 
เนี่ยเนี่ย นิสัย ทีนี้นี่ น้องนะเว้ย ไอ้นี่เนี่ยมันมันได้กลิ่นไอ้นี่คาบแล้วมันไม่ยอมกินด้วยนะ อันนี้อันนี้เอาเยอะเยอะอ่ะรุ่นนี้ลูก
ไอ้ปีศาจน้อยไอ้ปีศาจน้อยดูมันกินดูมันกิน
อ่ะดูดิ ดูดิ
หืม ดูมันกินดูมันกิน
ร้ายอ่ะ
ไอ้ปีศาจน้อยไอ้เขาน้อย <laughs> ดูลูกสาวเราดีกว่า งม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  อืมอืม
ดูมันดูมันกินไม่หมด ไม่ต้องกระชากลูกมันไม่ใช่หญ้า
อืม
ดูเดี๋ยวเกะใจเย็นสิ
ฝรั่งอร่อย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 
ใจเย็นเกะ
อร่อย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 
นิสัย
นะทำไง
แต่เดี๋ยวมันชนไบค์ล้มทำไง
ทำไงทำไงไอ้
มันกินเร็วมากคุณบอก มันกินเร็วมากนะคุณบอก คอยคอยคอยดูไป
เอาไงทำไงทำไงดูดูดิสู้อีกป่ะ ไอ้ย สู้เปล่า ใบสู้หรือเปล่า
ไบค์สู้มันเร็ว มันกินเร็วมาก มันชนไบค์อ่ะไบค์สู้มัน
โอ้มันท้าทายมันท้าทายนี่มันชนชอบเล่นมวยปั้ม
เออสู้หมดเลยสู้หมดเลย เออ มันเร็วมาก
อะไร
มือมันออกมาคนละสีดีเนาะ
อะไร โอ้ยเฮ้ยมันกระโดดทับหมดทุกคนเลยเว้ยเฮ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 ้ย
คนนะ
ไออากิไอกิ ไอ้นี้กิโช
ดำมันเป็นตัวผู้ท้าทุกคนเลยเฮ้ย
กิ โอ้โอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ยมันเกเรว่ะเฮ้ยเฮ้ย นี่เลยฮะเรื่องความเปรี้ยวความขี้เกียจนี่ไม่มีใครเกินหมอนี่เลยฮะ มันนอนกิน มันนั่งกินนอนกินของแท้ ไปดูมันไปดูมัน มันเดินไปสักพักมันก็จะนอนกินละ แอบ พูดแล้วไม่ทันขาดคำนี่มันคือสมาชิกใหม่ของบ้านเรา นี่มันโก่งตูดกินอีกต่างหากดูมัน ส่วนนี่สาวน้อยยูกิ สาวน้อยจอมดื้อเอ้ยกระดิกหางให้ผู้ชมด้วย ส่วนไอ้เจ้าเจ้าโคกะนี่ไอ้ไอ้แพะขี้เกียจจอมโวยวายเนี่ยดูมัน นอนกินไม่พอมันแบบว่าคุกเข่ากินได้อีก ดูมันโกงตูดหน้าถีบจริงๆเลย แน่ กินเสร็จขี้ใส่อีกต่างหากดูมัน กระดิกหางเหมือนรู้โดยว่ากำลังแอบถ่ายมันอยู่ มันไม่กินธรรมดานะมันนอนกินก็ได้คุกเข่ากินก็ได้เนี่ยโอ้โห มันจะชิวไปไหนเนี่ยเฮ้ยโคกะ ไอ้แพะขี้เกียจ แค่เดินมึงยังขี้เกียจเลย อืม เอ๊ะสวัสดีผู้ชมหน่อยแล้วโคกะ แล้วไอ้รูปรอแล้ว เป็นตัวจังเว้ย ดูดู นี่ดูกระโปงมันนี่ เบลเลอร์เธอนี่เขาเขาบอกว่าแบบ กำลังเจริญพันธุ์นะเนี่ย ดูไข่มันซะก่อนไอ้ไข่ย้อย และนี่ก็ แพะสาว มาอยู่กันสองวันแล้วยังไม่ได้กันนาทีนะอันนี้ก็ พร้อมที่จะมีลูกแล้วแหละ อืม รอดูกันต่อไปว่าเมื่อไหร่ นางจะตั้งครรภ์ โคกะไหนโชว์คนผู้ชมทางบ้านเซอ่ากินมะม่วงกินมะม่วงแล้วแล้วแล้ว เดี๋ยวซี่ โย นี่สามารถยืนกินได้ด้วยขย่งขย่งกินได้ด้วย ความสามารถรอบตัวจริงๆเลยโคกะ ยูกิหนูทำมั่งสิแล้วยูกิ อืมไม่ทำให้ดูเลยฮะฮะเมื่อกี้ยังทำให้ดูได้เลย ไม่กินมะม่วงแล้วเหรอฮะอุตส่าห์ให้กินใบมะม่วง อืม ดูเลยอ่ะอร่อยอร่อยจังเลย ไปลงมา ลงมานาเต นาเต ลงมา มันจะมาหามันจะมาตาม
แหมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก้าวหน้านะก้าวหน้านะ
มันจะมาตามลงไปลงลงมาเลยลงมาเลย ไปอยู่ที่อื่นมันจะมาตาม
เขาคึกเขาคึก
คืออ่ะ เดี๋ยวนี้ชอบขึ้นบ้านแล้วนะไปไปไปหาของกิน เร็ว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  อืมวันนี้มันสนุกมัน วันนี้ยูกิกับโคกะเขาอารมณ์คึกคักสนุกสนานนะ ไม่หิวเหรอฮะ ไปกินแล้วแล้วเดี๋ยวพาเข้าคอกแล้วแล้วไปกินเลย อืมเจ้าตัวนี้ตัวอ้อน
เคี้ยวอะไรอ่ะลูก หืม มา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  มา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 
กินไหม
กิน อ่า
แม่จุ๋มจะโชว์การป้อนนมให้ฟูยุจัง
กิน โอ้ โอ้
โอ้กินเก่งจุงเบย
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ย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 
โอ้ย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 ตัวอื่นนะ มากี่มาแล้ว อยู่มาเร็วลูก งา
กินแค่นี้พอ
พอแล้วเหรอพอแล้วเหรอ กี่มาแล้ว
อาเกะอาเกะ
เกะ เกะ เกะ
อาเกะอาเกะนอน
เกะนมเกะเด้อ
เกะจะกินนมไหม
เกะเด้อเหรอ เกะเด้อเหรอ
อาเกะกินนมแล้ว
เกะเด้อเกะอะเกะเด้อเกะเด้อ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
กินไหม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 
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว อืม
โอ้โหกินเก่งจังเลย กินไหมพอใจยัง
อืม
เป็นไงบ้างเด็กๆเด็กๆเด็กๆ
<laughs> ดูดูมัน ดูมันดูมัน ดูมันดูมัน
ฉันกักมันเอาไว้อะเหรอ เออหัวดีวะ
<laughs>
มันชอบมันชอบลงบ่อนี่
เหรอ
มันชอบลงบ่อนี่ดูดูเขา เขากินนมได้ด้วยอ่ะ
มาเร็ว เร็ว
โยโยกินนมโชว์ยายหน่อยซินี่โยกินนมโชว์
แงเร็ว
ไอ้ดื้อ
ยาย
เด้อ
เดี๋ยวฉันจะลองจับแกนะมันดื้อ
<laughs> ดื้อเหรอดื้อเหรอดื้อยายเหรอ ดื้อเหรอ
เออนี่คุณเอาไปเชื่อชิมชิมนะ
เออ มันเย็นใช่ไหม
ฮะ
เย็นใช่ไหม
กินอะไรนี่อันนี้คืออะไรนะ
ภูมะเหมี่ยวค่ะ
ชมพู่มะเหมี่ยวโคกา ของแปลกของแปลกเป็นครั้งแรก ไม่เคยกินอันนี้เคยกินแต่ชมพู่เฉยๆอ่ะ
ภูมะเหมี่ยว
หน้าตาอู้อร่อยเปล่า อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม ไอยูกิอยู่นู่นเลย
แล้ว
นี่ชมพู่มะเหมี่ยวน้ำหน้าตาอร่อยด้วย
นี่ไงกินแม่น่า
หน้าอร่อยด้วยมึงอ่ะฮะฮะหน้าอร่อยสิ <laughs> ไอ้ดื้อไอ้ดื้อ <laughs> นี่หมาม้ามาหลอกล่อเดว
เอา
เดวอย่าห่วงเล่น เดวอย่าห่วงเล่น
ไอ้แสบ นี่เร็วเร็วนี่
<laughs> ดูดู ใครแสบกว่ากัน ไอเดวมันแสบกว่าพ่อมันอีก
โอ้ยมันเลยไม่สนใจย่าแล้วอ่ะ
อืม อืม มันกินกระชูดนี่หาลูกสาวคนโต ทำหน้ายังไงทำง่ายไงอร่อยไหมอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ กินไม่มีบ่นเลย อืม พวกนี้กิน กิน unlimited กินได้ตลอด <laughs> เอ๊ะขาดใครไปตัวหนึ่งนะ ขาดใครไปตัวหนึ่งนะเฮ้ยเข้ามาเว้ยเข้ามาเว้ย โอ้ ลูกสาวเรานี่เอง
แล้ว
เอาโยโยมากินถั่วแล้ว อันนี้พี่นีนี่ซื้อถั่วมาให้
แล้ว
ไหนไหนไหน ถั่วฝักยาวอยู่ไหน
กินไหมน่ะ เอ้ยกินแล้วเว้ย กินเลยเลยอ่ะ กินเลยเลยอ่ะ
อ่าวันนี้เรามีสปอนเซอร์ น้องนีนี่ซื้อถั่วฝักยาวมาให้อ่าอ่ะกินให้ดู
ได้แล้ว
กินให้พี่ให้พี่นี่ดู
จับได้แล้ว
ยุบยุบยุบนี่นี่นี่กินให้เห็นเห็นเลย
ไม่กิน
หนูกินจริงๆหนูกินจริงๆ
เนี่ย เนี่ย
กูยกกินจริงๆนี
ไหน่อ่ะ
อ้ามามาจับ โอเดลได้แล้ว
จับเดียวได้
จับโอเดลได้แล้วฮะ
จับเดียวได้แล้ว นี่เดียวกินหญ้าแล้ว เดี๋ยว แงวแงวแงว
ไอเดวไอเด็กดื้อไอเด็กดื้อ
ไอ้
ไอเด็กแสบไปแล้ว
นี่เรา
ไปแล้ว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 
นี่เร็ว เร็วไปไหน
โอ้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 
เออ โอ้ย
โอ้ยมา
โอ้ยโอ้ย
มามากระชากแขนกระชากขาเดียว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยจะดื้อกูจะดื้อกูจะดื้อ
โอ้ย ดื้อไปไหนแล้วนี่ไง
กูจะดื้อกูจะดื้อ กูจะดื้อกูจะดื้อโอ้เดี๋ยวขาหัก อืมอุ้มดีๆเสีย อืม
<laughs> ดูมันดันตัวดิ
มันเคี้ยวมันเคี้ยว
เดี๋ยวมันดันตัวดิ
มันเคี้ยว อืมมันเคี้ยวมันเคี้ยวเด็ก มันเคี้ยวเด็กมันเคี้ยวเด็ก
เอ้ยเอ้ยโดนลุม เอ้ยโดนลุม ไอ้โย โอ้ยโดนลุม โดนลุม เอ้ย อืออันแน่แน่ อันแน่แน่ เยอะ เยอะ ไม่หมดละ
อร่อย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 ยุชอบกินมะม่วงมะม่วงอกล่อง ยุชอบกินมะม่วงอกล่องมีอากิด้วย
ขาเขี่ยเลยเหรอขาเขี่ยเลยเหรอ
อืมโอ้โอ้ดีใจดีใจดีใจ
อ๋อดีใจ ดีใจ
ดีใจ ดีใจไม่ต้องมาชนพ่อนะ
ดีใจ
หืมนี่ไม่เล่นกับเธอหรอกมาเล่นกับปูยุคนสวยดีกว่าฮะ ปูยุ
อันนี้
ลูกเจ้าป้า
โอ้ยดึงดึงเอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วไปหาเปลือกมะม่วงมาให้หนูกินใหม่
ขึ้นมาขึ้นมา
เยอะมาเยอะ
อุ้มอุ้มมาอุ้มมากี่ขึ้นมาอุ้มมากี่วะ เดี๋ยวอายุผมก็ตามมาเองอ่ะเออเออ เอ
น่ะอย่าดิ้นอย่าดิ้นห้าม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 ดิ้น
อ จุ๋ม จุ๋มอุ้มไอ้นี่เนี่ยไอ้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึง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 
แม่
โอ้โห
ไปละหนีละ
ต้องดีดด้วยอ่ะอันนี้
ดึง
อะไรเนี่ยมาหาพ่อเหรอ ไปไปหาแม่แล้ว
หัวฉัน กินกินกินเสื้อ
ดูดู มาดูมาดูการประลองกำลัง อีโค อีโคกะอืมอืม สู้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  สู้ แรงเยอะแรงเยอะแรงเยอะ <laughs> กระโดดไหมปล่อยปล่อยมันก็จะกระโดดไหม
โดด
ไม่กระโดดนี่หว่าฮะ
บางทีมันกระโดด
ว้าเข้าใกล้นะมันชนนะเว้ย ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้าน ไปไป ให้มันกระโดดดิสูงสูงไง เออ ให้มันกระโดดให้มันกระโดด
เหยียบขาฉัน โอ้ยเก่ง เก่งเลยลูกเอาเอา
ไหนไหนกระโดดดิกระโดดดิ โอ้ย โอ้ยกระโดดได้ด้วย หนูยืนกินได้ด้วย
มาเร็ว มาเข้าบ้านมา มา มาเร็ว เปิดประตูแล้ว
อ้าวเร็วเข้ากรงแล้ว ปุโยปุโยเอามากำหนึ่งให้โคกะด้วย ให้มันกำเดียวพอ เออนี่หลอกมันเข้ากรงไปเลยเอาวางไว้วางไว้พื้นนะ อ่าปิดประตูเลย ประตูล็อกมันเลย <laughs> เดี๋ยวก็โดนชนหรอก แงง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 
นั่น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 
เอ้ยโยโยโย
นั่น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 อันนี้แล้ว
ถามให้เด็กน้อยกินอ้าวอ้าว มากินกินนี่แล้วโอ้ยลงก่อน โอ้ อ่ะชอบนี่นี่ เอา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  แล้ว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  สองตัวนี้ชอบกินเนี่ย ใบมะขามใบมะม่วงเนี่ยอร่อยอร่อยคงจะเปรี้ยวปากเอ้ย อ่าอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมโอ้ แย่งกันกินใหญ่เลย เห็นเด็ดใบมะขามไหมเนี่ยอ้าวนี่นี่นี่เร็วเร็วเหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกไปไหนละอ่า
เซว่าเรามีความสุขแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่อยู่แล้วนะบอกแม่อ้อรีบมาเร็วๆนะรู้ป่ะ บอกแม่อ้อมาเร็วๆรู้ป่ะมาเร็วๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยู่แล้วนะไม่คอยนะ
มึน หน้ามึนหน้ามึนหน้ามึน
<laughs> มันดวงตามันก็เหมือนพ่อมันคุณตีบอกเหมือนพ่อมันเป๊ะเลย
อยู่แถวเนี้ยแหละ
เหมือนในกิ่ง
เดลก็อยู่แถวเนี้ยแหละ
เออ
ฮะอยู่แถวเนี้ยมาก็ไปหาอยู่แถวเนี้ย บ้านเดลอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยว
<laughs> คึกคักคึกคัก ฟินฟินฟิน ไอ้ดมเลยยุมันวิ่งไปวิ่งมา โน่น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 ก็วิ่งเหมือนกันโอ้ยคึกอะไรวะ เช้าวันที่สามไม่เช้าแล้วนี่ตอนเที่ยงแล้ว เช้านี้ เช้านี้อะไรนะพายุเข้าโอ้โห กว่าจะได้ออกจากบ้าน ต้องมีแดดก่อนถึงจะออกมาไอ้ไปไหน ไอ้หนู หนูน้อย <laughs> นี่เราก็อยู่ในทุ่งหญ้านะในสนามธนูเมืองระยองของเรา อ่ะฮะหาแม่ไม่เจอ นี่แม่อยู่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 นี่ แม่อยู่นี่ เออไม่เห็นแม่ไงฮะ ฮะ ให้ดูสมาชิกของเรา วันที่สามที่ลืมตาดูโลกดอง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 ดูดูมันดูมัน ดูมัน โน่นแม่อยู่โน่น ไปแล้วอากิอากิไปหาแม่แล้วอากิ อากิ จุ้ง นี่ กินนมกินนม อะไร ร้องทำไมแม่อยู่โน่นไปหาแม่เร็วเร็วเร็ว ดูยีตัวดีดยีตัวดีดยีตัวร้าย จอมดีด อืมหัดกินหญ้าแล้วหัดกินหญ้าแล้วฟูยุ ไปไหนไปไหน ช่วงนี้ช่วงนี้บอกแข็งแรงหน่อยก็เริ่มซน ดูดูมันดีดดูมันดีด ยูมาหาพ่อเร็ว มาหาพ่อเร็ว ดีดกระเด้งจริงๆ เดินดีๆไม่เป็นต้องกระเด้งไปมานี่แล้วยูจัง ตอนนี้เริ่มคันแล้วเริ่มเห็นอะไรก็งับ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  อันนี้ก็น่าจะอายุสักประมาณห้าหกวันละ ตุ้ยงงงงง หน้ายักษ์ไปไหนเนาะ โยแล้วแล้ว มาให้พ่อกอดหน่อยแล้ว โย อ๋อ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  สนจริงๆสนจริงๆ สนจริงๆนี่อากิอากิรับจ้างหาเหา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อากิรับจ้างหาเหานี่
โอ๊ยไอตัวนั้นก็กัดไอตัวนั้นก็กัดจริงๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ ไอ้เป็นอะไรเป็นซอมบี้เหรอมาแทะมาแทะ
โอ๊ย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 
มาแทะ อ่า
โอ๊ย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 
โอ
โอ๊ย้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มีคนเอาผักมาให้ยูกิด้วยผักบุ้งเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยูกิหิว
โอ้ยลุมแทะกันใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเลย
ยูกิหิว
เอามาเป็นหนังยาว
โอ้
เอามาให้กัน
ปึ่ง
โอ้
หืม โอ้ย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 
ดูอากิอากิมัน
โอ้โห
ตากินหมดเลยเหรอใช่
โอ้โห ของโปรดเลย
ที่ตาเข็มพร้อมกัน
ผักบุ้งว่ะ
ผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้งจีนนี่ชอบชอบ
ของโปรดของโปรด
นี
กินหมดอะผักบุ้งไทยผักบุ้งจีน
่ เสียใบเอาผักบุ้งจีนมาให้
ชอบ
ไอ้ ทักทาย
โอ้ชอบเลย
ชอบเลย
ดูได้ตัวเล็กก็กินไหมเนี่ยหัดกินมั้งเนี่ย
กลัวมากินทีเดียวหมดเลย
แม่มันไม่อยากให้กินนมแล้ว
กี้ตัวเล็กมันมันหัดกินหญ้าแถวเนี้ย ต้องสองตัวได้
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
มันก็จะกินที่มือ นี่ยังกินอ่ะ นี่
อากิมันยังกินไม่เป็นดิ
โอกาส
อาเกมาอยากกินแม่เป็น
ทำกล้วยตายไปต้นแล้วนะ
อ่า
ว่าใบอะมึงอาจจะขอพอดอยู่นะ
กินปะกินได้ปะ
เองอ่ะ
แต่มันยังงับไม่ค่อยขาด
จริงปะ
มัน
ไหนอ่ะ
มันยังงานไม่ค่อยเข้ามือกินแต่มันยังงานไม่ค่อยเข้า
มันเคี้ยวกุ๊บกุ๊บ
อร่อยอร่อยชอบกินผักบุ้งจีน
มึงมากัดกางเกงไว้อ่ะ
หญ้าได้แล้ว เด็กหน่อยก็เริ่มกินนม
กินมาไหม อาจิกินมาไหม
อ่าไป ไปป้อนยูกิปะ
ยูกิ
อ่ะถือไว้เลยอ่ะ
เฮ้ย ลอง มามาลิ
เฮ้ยค่อยๆให้ดิมันเยอะไปไหม
โอ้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  โอ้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 ยแม่มันหนีลูก
โอ้ย
ลูกมันไล่กินนมอ่ะ
ร่วงหมด หมด ทำไม โอ้ย
ไอ้ไปผลักเขาทำไม
มาก็จะกิน
ไอ้อากิ โอ้ยโดนลุมใบโดนลุม
โอ้